สวัสดีครับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ นึกว่าไปไหนครับจานชู พาพี่นนท์มายืนดูจานชู นึกว่าจานชูหายไปไหน มา อยู่ด้านหลังเองครับกบดานอยู่ด้านหลัง
เอ๊ะ เอารถหมดนะ
เดี๋ยวรถนี่ขึ้นมา พระครูคันเล็กมันจะขึ้นไหนได้ตอนนี้เขาปิดแล้ว
ขึ้นมาทำอะไร
อยู่ พี่นนท์ครับพี่นนท์มัน ดูจานชู ดำที่วิ่งครับไม่ขาดสายเลย3 วัน พรุ่งนี้จานชูก็ไม่อยู่แล้ว บอกมีติดธุระอีกแล้ว
เครื่องหมด
เขาบอกว่าแพ็คคู่เลย เอามาแพ็คคู่เลย ไม่เรียกคันเล็กมาด้วยล่ะ คันเล็กอ่ะ กลับกี่โมงนี่กลับบ้านเนี่ย ฮะ <laughs> ไปเลย4 โมงแล้วนะ ได้เวลาแล้ว ฮะ ทำโอ แกบอกให้ผมอยู่บอกเจ้าว่ากลับพรุ่งนี้เช้า ฮะ นี่นะที่นี่ กินที่นี่ได้อยู่อ่ะ กินอยู่นี่ โอ้เอียงแท้
โอ้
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 <laughs> โอ้ย
โอ้ ไม่กลัว
<laughs> โอ้ย เนี่ยแล้วของแท้
ได้ช็อตเด็ดเลยนะ
อ่ะ ไปแล้วไปแล้วจันชูไปแล้ว
โอ้ไม่ต้องถึงมือ รถแรง แรง
ครับสำหรับคลิปนี้